ครับผม ก็ นี้ก็ เข้าป่า หมายเดิมๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งหนีไหน เอ่อหนี <laughs> หนีหน่ายกันนะครับ เพราะว่ามาแต่หมายเดิมๆนะ หมายเดิมๆไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็ มีแค่นี้ครับ เท่าที่เท่าที่มีก็มีแค่นี้นะครับ ก็ วันนี้มากับตัวอันตรายนะครับ หัวระเบิดนะครับ หัวระเบิดนะครับผม หัวระเบิดผมทำส่งตลอดนะครับมีส่งให้ตลอดนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักสิบหกเกรนนะครับแต่ว่าแรงปะทะนี่เกินตัวนะครับผม เท่าที่ใช้งานมาก็ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ สำหรับหัวระเบิดนะครับ ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ หัวระเบิด เดี๋ยวเราจะไปล่ากันด้วยหัวระเบิดนะครับวันนี้ มากับหนังสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตัวหนังสติ๊ก จะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ กับหัวระเบิดนะ หัวระเบิดเนี่ย เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปล่ากันด้วยหัวระเบิดนะ เดี๋ยวไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เดินมาซุ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมี นู่นนะครับพุ่มนู้นนะ ก็จะมีนกเข้าเรื่อยๆนะ แล้วก็อีก ที่หนึ่งนะครับ เป็นพุ่มนู้นนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับก็ ผมก็มานั่งอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ นู่นนะครับระยะก็ไม่ได้ไกลนะครับ ยี่สิบแปดเมตรนะ ระยะซุ่มนะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จุดซุ่มสองจุดเนี้ย ซุ่มอยู่จุดเดียวนะครับแต่ว่ามีสอง มีอยู่ สอง พุ่มนี้นะครับที่มีนกเข้าประจำนะ เดี๋ยวเรา รอนะครับ จนกว่าจะมีตัวเข้ามานะ โอเคครับ ร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับผมสำหรับหัวระเบิดวันนี้ก็ถือว่ายังจัดจ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทำแต้มได้พอสมควรนะครับวันนี้ หัวระเบิดมากับหนังสติ๊กนะครับ จัดแต้มได้ เจ็ดแต้มนะครับวันนี้ สำหรับแต้มที่นับได้ก็ เจ็ดแต้มนะครับ สำหรับหัวระเบิดนะ ก็ สำหรับใครที่ อยากได้ อยากมีหรืออยากจะลอง ลูกตอก เอส เค ลูกตอกนะครับก็ ทักกันเข้ามาในไลน์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ ในคลิปผมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับ ก็ใครสนใจ ลูกตอกไม่ว่าจะเป็น ลูกสลักนะครับ หัวโดมนะครับผม หัวตัดนะ แล้วก็หัวระเบิดนะครับผม แล้วก็จะมีหัวแหลมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมทำอยู่นะครับผมทำอยู่ห้าอย่างนะครับตอนนี้ ใครสนใจหรือว่าอยากจะได้อยากจะลองก็ ทักกันเข้ามานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ในคลิปทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับผมจะทิ้งไว้ ในคลิปนะครับ ไม่ก็อยู่ใต้คลิปนะครับท่านกดไปที่ สามเหลี่ยมนะครับตัวสามเหลี่ยมที่อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ กด เพิ่มเพื่อนไปที่ลิงก์ไลน์นะครับลิงก์ไลน์จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะที่ผมทิ้งไว้นะครับ ใต้คลิปก็ท่านก็กดไปที่ลิงก์ที่ตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็ กดอ่าแล้วก็แชททักแชทเข้ามานะครับแชทไลน์แล้วจะคุยกันทางไลน์นะครับผมถ้าโทรมาบางทีอ่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางทีก็ <coughs> เวลาเราไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กันนะครับเวลาเราไม่ได้กัน เวลาท่านโทรมาผมอาจจะไม่ได้รับสายนะครับแล้วก็บางทีไม่ได้โทรกลับนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็น สาย เบอร์โทรศัพท์ใครนะ ผมก็จะไม่โทรกลับนะครับ ถ้าจะให้ดีท่านต้องอ ไปเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ไลน์นะครับกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ไลน์หรือไม่ก็ เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ที่ผมทิ้งไว้ในคลิปนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้คุยกันในในอ่าในไลน์นะครับ ในแชทไลน์ดีกว่านะครับผม โอเคครับคลิปนี้ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ ชาวลมนะครับแล้วก็ชาวหนังสติ๊กนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับที่สำคัญต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะให้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับการล่า ด้วย ลูก รูปแบบต่างๆนะครับที่ผมมีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพยายาม ทำคลิป ออกล่าด้วยลูกต่างๆที่ผมทำอยู่นะให้ ครบถ้วนหรือว่าให้อ่า หรือท่านไหนที่อยากให้ล่าด้วยตัวไหนก็อ่า คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามา บอก กล่าวกันได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากลูกตอก เอส เค ลูกตอกนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับคนละไลค์ก็ยังดีครับผม ไปแล้วครับ